I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจมี่ คาร์ราเกอร์ยืนยันนะครับว่าเชื่อมั่นฝีเท้าของดาร์วิน นูเญซมาโดยตลอดและตัวของเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่น เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตยอดกองหลังระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเห็นล่าสุดนะครับที่ดูเหมือนว่ากำลังปรับปลื้มกับผลงานฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูเญซสตาร์กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยในเกมนั้นล่าสุดนั้นซึ่งยิงได้2ลูกช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกไปถล่มบอร์นมัธคาลัง 4-0 ถึงถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมนะครับพร้อมยืนยันว่าการที่ดาร์วิน นูเญซนั้นยังคงเล่นในสไตล์การเล่นที่ดุดันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในอนาคตอีกไม่นานต่อจากนี้เขาก็จะกลายเป็นยอดดาวยิงของลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยเจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับได้พูดเรื่องนี้ในรายการช่องสกายสปอร์ตโดยเขากล่าวว่า ตัวของเขานั้นเชื่อมาโดยตลอดนะครับว่าดาร์วิน นูเญซนั้นก่อนหน้านี้ที่ถูกใครๆก็มองว่าเป็นนักเตะกองหน้าที่ใช้โอกาสได้เปลืองและไม่มีความเฉียบคมและอาจจะเป็นการซื้อผู้เล่นที่ผิดพลาดของลิเวอร์พูลซึ่งผมก็ได้ตอบเรื่องนี้กับทุกคนไปว่าผมไม่คิดเช่นนั้นนะครับผมเชื่อว่าดาร์วิน นูเญซคือยอดดาวยิงและเขาจะทำให้พวกคุณได้เห็นว่าเขาดีมากแค่ไหนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนและผมก็เชื่อว่าการที่ดาร์วิน นูเญซยังคงเล่นสไตล์การเล่นที่ดุดันและครบเครื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวประตูมันก็จะตามมาเองซึ่งการยิงได้2ลูกในเกมพบกับบอร์นมัธนี้มันก็แสดงเห็นแล้วว่าเขาคือกองหน้าที่ดีของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับใช่พวกเขาอาจจะพลาดหลายจังหวะในเกมพบกับฟูลแลมเมื่อกลางสัปดาห์แต่กำลังใจและพลังกายของเขานั้นก็ไม่มีที่สิ้นสุดและสำหรับผมนั้นณตอนนี้ก็คือการที่ดาร์วิน นูเญซได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนั้นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วของเจอร์เก้นคล็อปเพราะนับตั้งแต่ที่ตัวเขาเปลี่ยนมาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายฟอร์มการเล่นของเขานั้นก็ดีวันดีคืนและตอนนี้เขาก็คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลจะขาดไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วอันโดนี อิราลาผู้จัดการทีมบอร์นมัธก็ยอมรับสารภาพตรงๆว่าทีมของเขานั้นยังห่างชั้นกับลิเวอร์พูลอย่างมากผมบอกกับผู้เล่นของผมไปแล้วว่าเราทำผลงานได้ดีจริงๆในช่วงครึ่งเวลาแรกเราเปิดเกมรุกแลกหมัดกับพวกเขาได้อย่างสนุกนักเตะของเราทุกคนมีสมาธิในเกมนั้นนี้เป็นอย่างมากเรารักษาสกอร์ 0-0 เอาไว้ได้ 45 นาทีของครึ่งแรกและผมก็ได้สั่งให้ลูกทีมของผมให้เล่นแบบเดิมอีกครั้งในช่วงครึ่งเวลาหลังแน่นอนว่าการเล่นกับลิเวอร์พูลนั้นมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครึ่งหลังพวกเขาแก้เกมมาอย่างดีเราพยายามรักษาระดับของเราเอาไว้แต่ก็ทำได้ไม่นานการเสีย1ประตูนั้นทำให้ทีมของเราพังทลายและที่สำคัญพวกเขาได้ประตูขึ้นนำความดุดันของพวกเขากลับเพิ่มมากขึ้นแทนที่จะรักษาสกอร์ขึ้นนำเอาไว้เหมือนกับทีมอื่นๆจากนั้นลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4ก็ตามมาและทีมของเรานั้นก็ได้รับบทเรียนราคาแพงว่าการเปิดเกมบุกแลกเข้าใส่ลิเวอร์พูลนั้นคือสิ่งที่โง่เขลาจริงๆและเมื่อพวกเราทำผิดพลาดเราก็ต้องชดใช้ด้วยคำพ่ายแพ้เพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีจริงๆฤดูกาลนี้ทีมของผมลงเล่น กับทุกทีมครบทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า1ใน3ทีมดังกล่าวนี้คือทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในช่วงบั้นปลายฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับ การีนิเวลยืนยันผู้เล่นไบรตันต้องโดนใบแดงไล่ออกหลังย่ำใส่ลุยดิอาร์ตอย่างชัดเจนพร้อมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะขอคำชี้แจงจากทางด้านของ PGMOL ในกรณีนี้อย่างแน่นอนนะครับ แกรี่ เนวิลครับพิธีกรฝีปากไม่ธรรมดาของทางช่อง Sky Sport ที่ทำหน้าที่หนึ่งในพิธีกรในช่วงถ่ายทอดสดเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับทางด้านของบอร์นมัธในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นก็ได้มาแสดงความเห็นส่วนตัวที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องยกมือเห็นด้วยเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ทางด้านอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้ก็ได้ออกมาพูดว่าจัสตินไคเวิร์ดสมควรโดนใบแดงไล่ออกจากสนามจากการย่ำใส่นักแข้งของลุยดิอาร์ตและทางผู้ตัดสินในห้อง VAR ก็ทำหน้าที่ผิดพลาดอย่างมากที่ไม่บอกให้ผู้ตัดสินลงโทษนักเตะบอร์นมัธจากกรณีดังกล่าวนี้นะครับและปล่อยให้มันผ่านไปได้ยังไงโดยที่ไม่มีใบเหลืองและใบแดง โดยแกรี่ เนวิลนะครับกล่าวต่อไปว่าผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจังหวะดังกล่าวผู้ตัดสินในสนามถึงไม่เป่าหยุดเกมและเข้ามาดูอาการบาดเจ็บของลุยดิอาร์ตแต่กลับปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปแบบหน้าตาเฉยทุกคนในสนามก็เห็นกันชัดเจนแล้วว่าลุยดิอาร์ตนั้นถูกผู้เล่นของบอร์นมัธทำฟาวล์อย่างน่าเกลียดจริงๆแต่จังหวะนี้จัสตินไคเวิร์ดกลับไม่ถูกใบแดงไล่ออกจากสนามและที่สำคัญลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ได้ลูกฟรีคิกในจังหวะดังกล่าวนี้ด้วยแถมก็ไม่ได้มีใบเหลืองหรือการกล่าวตักเตือนนักเตะจากจังหวะการทำฟาวล์ดังกล่าวโดยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ตัดสินในห้อง VAR อย่างแน่นอนเพราะตามปกติแล้วต่อให้เกมดำเนินต่อไปแล้วผู้ตัดสินนั้นก็จะสามารถย้อนกลับมาตัดสินบทลงโทษในช่วงก่อนหน้านี้ได้แต่พวกเขากลับเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยและในอีกกรณีที่เห็นได้ชัดเจนเกี่ยวกับการทำหน้าที่ได้แย่มากๆของผู้ตัดสินก็คือในเกมก่อนหน้านี้ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดทางด้านอีวานโทนี่ก็จงใจเหยียบสเปรย์ mark จุดทำให้เปลี่ยนตำแหน่งการวางบอลจนทำให้อีวานโทนี่ยิงลูกฟรีคิกเข้าไปได้ในจังหวะนี้และทุกคนก็เชื่อมั่นว่าต่อให้ผู้ตัดสินในสนามไม่เห็นแต่เจ้าหน้าที่ในห้อง VAR ก็จะต้องมองเห็นอย่างแน่นอนแต่พวกเขากลับเลือกที่จะไม่ทำอะไรเช่นเดียวกันแน่นอนว่าผมมีความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ปล่อยผ่านในเรื่องจังหวะดังกล่าวนี้อย่างแน่นอนและน่าจะส่งจดหมายเพื่อไปขอคำอธิบายจาก PGMOL เพราะลิเวอร์พูลมักจะเป็นทีมที่ถูกผู้ตัดสินจงใจตัดสินผิดพลาดอยู่เสมอซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้รับเพียงแค่คำขอโทษและยอมรับผิดจาก PGMOL เท่านั้นแต่ในเมื่อพวกเขาขอโทษเสร็จแล้วทุกอย่างก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและผู้ตัดสินก็จะตัดสินผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซากไปเรื่อยๆดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ทุกคนมักจะได้เห็นลิเวอร์พูลไปมีเรื่องกับผู้ตัดสินอยู่เสมอเพราะพวกเขาถูกมองว่าไม่ได้รับการตัดสินที่ยุติธรรมนั่นเองแต่สำหรับตัวผมผมมองว่าจังหวะนี้นักเตะบอร์นมัธสมควรที่จะถูกใบแดงไล่ออกจากสนามจริงๆแกรี่ เนวิลกล่าวทิ้งท้าย แฟนหงส์ช็อกตาตั้งเจอร์เก้นคล็อปยันเองนะครับว่าเคอร์ติส โจนบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับและอาจไม่พร้อมลงสนามในเกมนัดถัดไป หลังจากที่ในช่วงค่ำคืนที่มันมาทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดุดันสมกับเป็นทีมจ่าฝูงหลังบุกไปเยือนบอร์นมัธที่ไวเทเลตี้สเตเดียมและจากการอัดเจ้าบ้านไปแบบยับเยิน4-0 ในรูปเกมที่โชว์ฟอร์มเด่นเป็นพระเอกในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับและทั้ง4ประตูที่ทำนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังทั้งหมดและจากการผ่านการแข่งขันในเกมนัดนี้เองก็ทำให้ลิเวอร์พูลณตอนนี้ยังคงเป็นทีมจ่าฝูงโดยมีแต้มนำแมนเชสเตอร์ซิตี้และไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ที่ 5 คะแนนนะครับโดยหลังจากจบเกมในนัดนี้แล้วนะครับสิ้นสุดลงทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมในทันทีและหนึ่งในบทสัมภาษณ์นั้นก็ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของเคอร์ติส โจนส์กองกลางมดงานของทีมลิเวอร์พูลว่านักเตะรายนี้มีอาการบาดเจ็บจนต้องทำให้ตัวของเขานั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามในทันทีโดยบอสชาวเยอรมันรายนี้ยืนยันว่าเคอร์ติส โจนส์กองกลางในวัย 22 ปีของทีมนั้นก็ได้บอกกับผมว่าตัวเขารู้สึกถึงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณกล้ามเนื้อคนขาเหนียบด้านหลังซึ่งมันเป็นคำพูดเดียวที่เคอร์ติส โจนส์เคยบอกกับผมเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณดังกล่าวนี้ซึ่งตัวผมนั้นก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกกับบ๊อบบี้คลาร์กในทันทีโดยณตอนแรกนั้นผมยอมรับว่าผมอยากให้เขาอยู่ในสนามจนจบเกมเพราะคุมพื้นที่ดีๆแต่ณตอนนั้นทีมของเราทำประตูขึ้นนำคู่แข่งไปถึง 3-0 ดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงให้เคอร์ติส โจนส์อยู่ในสนามต่อไปนะครับโดยเมื่อตัวเขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนั้นนะครับเคอร์ติส โจนส์ก็มุ่งตรงไปที่อุโมงค์และเข้าห้องแต่งตัวไปในทันทีซึ่งนั้นก็ทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้ว่าอาจจะเป็นผู้เล่นรายล่าสุดที่จะได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่ซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ยืนว่าใช่มันเป็นแบบนั้นจริงๆเคอร์ติส โจนส์มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงเล็กน้อยและผมก็มองว่าอาจจะไม่พร้อมในเกมกลางสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูลจะพบกับฟูลแลมในเกมคาราบาวคัพเลกที่ 2 แต่ที่นั้นนะครับทีมของเราก็จะไม่มีความกังวลกับอาการบาดเจ็บของเคอร์ติส โจนส์แต่อย่างใดนั่นก็เพราะว่าเราจะได้ตัวโดมินิก โซบอสไลที่กำลังจะพร้อมกลับมาลงสนามในสัปดาห์หน้าและตอนนี้โซบอสไลก็ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแบบเต็มสูบในขณะที่ทั้งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและแอนดี้โรเบอร์สันนั้นก็น่าจะกลับมาได้ในสัปดาห์ถัดไปซึ่งนั่นจะทำให้ทีมลิเวอร์พูลของเรานั้นกลับมามีผู้เล่นที่แข็งแกร่งและเป็นตัวหลักพร้อมกลับมาลงสนามได้แบบครบทีมกันอีกครั้งแต่ที่นั้นผมก็หวังว่าสถานการณ์ของเคอร์ติส โจนส์จะถูกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีต่อให้เขาไม่พร้อมในเกมนัดกลางสัปดาห์แต่ผมก็เชื่อว่าเกมช่วงสัปดาห์นี้เขาน่าจะพร้อมเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ไม่อยากเห็นนักเตะที่กำลังโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีนั้นต้องหยุดชะงักลงไปเพียงเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแต่เบื้องต้นผมขอยืนยันว่าเคอร์ติส โจนส์มีการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับดังนั้นการได้พักเพียงแค่1สัปดาห์นั้นก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้ตัวของเขานั้นได้กลับมาลงสนามกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต้านไม่ไหวอิลาโอล่านะครับระบายหลังจบเกมหลังแพ้หงแดงยับคาบ้านอันโนนี่อิลาโอราผู้จัดการทีมชาวสเปนของบอร์นมัธยอมรับว่าลูกทีมต้านพลังการบุกของลิเวอร์พูลในครึ่งหลังไม่อยู่จริงๆหลังเล่นไม่ดุดันเองเหมือนตอนสกอร์ยัง 0-0 แต่สุดท้ายแล้วก็แพ้ไปถึง 4-0 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีขึ้นและเกมเข้มข้นขึ้นมากกว่าในครึ่งหลังพวกเขาชนะการดวลและมีการเฉียบคมอย่างมากส่วนเราก็มีโอกาสอยู่บ้างตอนที่สกอร์ยัง 0-0 แต่สุดท้ายก็เป็นพวกเขาที่ทำได้ดีกว่าพอเราเสียประตูแรกพวกเขาก็ทำสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วและเราเองก็ไม่ได้ดุดันมากพอในการรับมืออิลารากล่าวแต่นี้นะครับจากความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้บอร์นมัธมี 25 คะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับที่ 12 ในตารางคะแนนส่วนลิเวอร์พูลมีเพิ่มเป็น 48 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับครึ่งหลังนี่โหดสุดๆจริงๆนะครับลิเวอร์พูลพลังการบุกมาทุกทิศทุกทางนะครับโดยเฉพาะดิโก้โจต้ากับดาร์วินนูนเยสจวดอย่างเดียวพอมาพี่นาง เหนือกว่าหลายคนจิมมี่ กาลเกอร์ชูดิโก้โชต้าจบสกอร์ทัดเทียมกับตำนานลิเวอร์พูลทัดเทียมเท่าตำนานจิมมี่ กาลเกอร์ระบุนะครับว่าดิโก้โชต้าจบสกอร์ได้เก่งมากๆจนเรียกได้ว่าเป็นอันดับที่1ในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเลยหรอกครับทัดเทียมเท่ากับล็อบบี้ฟาวเลอร์หากนับเฉพาะในยุคสมัยของพรีเมียร์ลีกพร้อมบอกว่าโชต้าคือตัวอย่างที่แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าหงแดงมีขั้นตอนและแนวทางการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมนะครับ จิมมี่ กาลเกอร์นะครับกล่าวว่าดิโก้โชต้าถือเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์การเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยละครับของลิเวอร์พูลเทียบเท่ากับร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานดาวเตะทีมชาติอังกฤษโชต้าเพิ่งทำ2ลูกนะครับช่วยให้ต้นสกัดและทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปบุกไปชนะบอร์นมัธได้ 4-0 ส่งผลให้ในซีซั่นนี้โชต้าทำประตูในลีกไปแล้ว 7 ลูกจากการลงสนาม 15 นัดเท่านั้นขณะที่หากนับตั้งแต่ย้ายมาจากวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2020 แล้วนั้นนะครับดาวเตะชาวโปรตุเกสก็ยิงในลีกให้กับหงส์แดงไปแล้ว 38 ประตูด้วยกันเจมี่ คาร์ราเกอร์เปิดเผยว่าผมเคยลงเล่นร่วมกับกองหน้ามาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นไมเคิลโอเว่นเฟอร์นันโด ตอเรส ร็อบบี้ ฟาวเลอร์แต่ผมคิดว่าเขาโจต้าคือจอมจบสกอร์ที่เก่งที่สุดของทีมเลยที่จริงร็อบบี้ ฟาวเลอร์อาจจะเหนือกว่าเขาในด้านรูปแบบการจบสกอร์แต่เมื่อพิจารณาถึงการที่เขายิงได้แบบหนักๆและแบบลูกเรียดเสียบมุมแต่2ประตูที่เขาโจต้าทำได้ในวันนี้มันเป็นการยิงตามแบบฉบับของโจต้าก็ว่าได้เมื่อไรก็ตามที่เขาได้โอกาสแล้วนั้นเขาก็จะจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมสุดๆฤดูกาลนี้คำค่าเฉลี่ยในการทำประตูหรืออาซิสต์ได้เกิน1ครั้งในทุกๆ 84 นาทีเลยมันอาจจะมีนักเตะในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่2หรือ3คนเท่านั้นที่มีผลงานทางด้านนี้ดีกว่าเขาเขาเป็นคนที่สามารถใช้บทสรุปถึงการเสริมทัพในแบบที่ประสบความสำเร็จของลิเวอร์พูลตลอดช่วง 5 หรือ 6 ปีที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี ตอนอยู่กับวูล์ฟแฮมป์ตันเขายังไม่ใช่พวกที่การันตีตำแหน่งตัวจริงได้ด้วยซ้ำและตอนที่เขาถูกดึงมานะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทีมซื้อเขามาทำไมในตอนที่ทุกคนมีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มถังนั้นเขาอาจจะไม่ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงก็ได้แต่ผมก็ยังคิดว่าเขายังเป็นคนที่จบสกอร์ได้ดีกว่าหลุยส์ ซัวเรส เฟอร์นันโด ตอเรส หรือแม้แต่กระทั่งซาลาห์อยู่ดีคนเดียวที่พอจะดวลกับเขาได้อย่างสูสีก็คือร็อบบี้ ฟาวเลอร์ในช่วงปีแรกๆของพรีเมียร์ลีกนั่นแหละครับ จิมมี่ กาลาเกอร์เข้าใจหงส์หงุดหงิดไคเวิร์ดรอดแดงได้ยังไงจิมมี่ กาลาเกอร์อดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลนะครับเข้าใจทีมเก่าที่จะหงุดหงิดกับจังหวะที่จัสตินไคเวิร์ดควรโดนใบแดงหลังย่ำใส่ข้อเท้าของลุยส์ ดิอาซในเกมที่ทีมบุกไปชนะบอร์นมัธได้4-0นะครับหงส์แดงได้4ประตูในครึ่งหลังจากเดวินเวียสและดิโก้โชต้าคนละ2ลูกนะครับช่วยทีมขยับหนีแมนเชสเตอร์และปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็น5คะแนน อย่างไรก็ตามนะครับในนาทีที่35ก็มีจังหวะที่จัสตินไคเวิร์ดไปย่ำใส่ข้อเท้าของลุยส์ ดิอาซแต่ผู้ตัดสินแอนดี้เมเร่ก็ไม่ได้เป่าให้เป็นจังหวะฟาวล์ซึ่งถึงแม้ว่าทางเจมี่ กาลาเกอร์มองว่าไม่ควรเป็นใบแดงแต่เขาก็เข้าใจถึงความหงุดหงิดของลิเวอร์พูลที่เคยเกิดเหตุการณ์ในแบบเดียวกันกับเคอร์ติส โจนส์แต่เคอร์ติส โจนส์โดนไล่ออกนะครับ ผมคิดว่าจัสตินไคเวิร์ดโชคดีนะกับสถานการณ์แบบนั้นผมไม่ชอบที่จะเห็นใครโดนใบแดงแต่เหตุการณ์ที่ลิเวอร์พูลจะหงุดหงิดก็เพราะว่าเคอร์ติส โจนส์โดนไล่ออกจากการกระทำที่คล้ายกันเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตเมื่อวิ่งเต็มสปีดมันดูไม่อันตรายแต่เมื่อคุณดูภาพช้ามันน่าตกใจมากๆมันคือใบแดงมันคือการเข้าปะทะที่อันตรายผมคิดว่าพวกเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วเมื่อคุณมองจากความเร็วเต็มสปีดมันก็ไม่มีอะไรมากจนเกินไปแต่ลิเวอร์พูลหงุดหงิดซึ่งมันก็เข้าใจได้เพราะเคสของเคอร์ติส โจนส์ที่โดนใบแดงไปก่อนนั่นนะครับ ไม่ธรรมดาดาร์วิน นูเญซทำหนึ่งสถิติเหนือผู้เล่นพรีเมียร์ลีกทุกรายในฤดูกาลนี้ ดาร์วิน นูเญซนะครับกองหน้าของลิเวอร์พูลกลายเป็นผู้เล่นคนแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ในฤดูกาลนี้สามารถทำได้10ประตูกับ10แอสซิสต์ในทุกรายการโดยดาร์วิน นูเญซนะครับทำผลงานได้น่าประทับใจหลังยิงเพิ่มอีก2ลูกในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มบอร์นมัธขาดลอย4-0ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่21มกราคมที่ผ่านมานะครับจากการยิงเพิ่มได้2ลูกดังกล่าวนั้นนะครับทำให้ดาวเตะในวัย24ปีกลายเป็นนักเตะคนแรกในลีกสูงสุดในแดนผู้ดีที่ยิงได้10ประตูกับ10แอสซิสต์ในทุกรายการจากการลงสนาม31เกมในทุกรายการโดยยิงไป10ประตูกับ10แอสซิสต์นอกจากนั้นแล้วนะครับในเกมดังกล่าวนูนเยสยังทำอีกหนึ่งสถิติให้กับตัวเองด้วยการยิงไปแล้วครบ101ประตูในอาชีพการค้าแข้งการเล่นในระดับสโมสรและนำทีมชาติแต่นี้นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2012 ด้วยค่าตัวรวมสถิติสโมสรเลยนะครับที่85ล้านปอนด์ราว 3,845 ล้านบาทนะครับ เจอร์เก้นคล็อปออกโรงชมแม็กอลิสเตอร์แบกแนวรับหงแดงเกมบุกถล่มบอร์นมัธ ยอดกองกลางตัวรับเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลออกโรงชื่นชมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คือกองกลางที่ช่วยแนวรับของทีมได้เป็นอย่างดีในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับ ในค่ำคืนวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีคิวต้องบุกไปเยือนบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์อังกฤษซึ่งเกมในนัดนี้ทีมดังจากเมอร์ซีไซด์ไม่มีชื่อของวาโตรุเอนโดที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นในศึกเอเชียนคัพ 2023 จึงทำให้เกมนี้แม็กอลิสเตอร์ต้องลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับแทนนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินากลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในเกมในครึ่งแรกที่ช่วยเกมรับของหงแดงให้รอดพ้นจากการเสียประตูตั้งหลายครั้งก่อนสุดท้ายจะพาทัพหงแดงเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 4-0 จากการยิงของดิโก้โชต้าและดาร์วินนูเยสที่ยิงกันไปคนละ 2 ประตูนะครับโดยหลังจบเกมนะครับเจอร์เก้นคล็อปได้สัมภาษณ์พร้อมกับออกโรงชื่นชมแม็กอลิสเตอร์ที่ทำผลงานได้เป็นอย่างดีในการลงเล่นในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 ผมรู้จักแม็กกามาตั้งแต่ก่อนซัมเมอร์ซีเอและเขาก็ไม่เคยยืนกองกลางตัวรับแบบคนเดียวที่ไบรตันแต่เขาคือนักเตะที่เฉลียวฉลาดและมีไหวพริบแบบสุดๆดังนั้นตราบใดที่คุณสามารถใช้ระบบการเล่นอย่างรัดกุมพอเขาก็จะกลายเป็นกองกลางตัวรับที่ยอดเยี่ยม เมื่อเล่นกับลูกบอลแม็กกาคือกองกลางตัวรับที่ดีกว่าทุกคนในตำแหน่งนี้และเขายังแข็งแกร่งมากเมื่อไม่ได้เป็นฝ่ายครอบครองบอลหากเราเล่นในสนามใหญ่เกินหรือเปิดพื้นที่มากเกินไปผมไม่รู้ว่ากองกลางตัวรับคนไหนที่โชว์ฟอร์มอันสุดยอดได้แต่มีไม่กี่คนซึ่งอาจจะดูดีกว่าแม็กอลิสเตอร์ในแง่ของเกมรับยังไงก็ตามวันนี้แม็กกาทำได้น่าประทับใจจริงๆครึ่งแรกเขาช่วยเซฟแผงหลังเอาไว้ตั้งหลายครั้งในช่วงเวลาที่ทีมกำลังต้องการประตูและในครึ่งหลังเขายังมีส่วนร่วมด้วยด้วยความนิ่งของเขาในทุกจังหวะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 22 มกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ